คอย โอ้
โอ้ดอกผ้า
อาโธ่เนาะลึกดีนี่พี่น้องไอ้ทางบ้านเจ้านี่อ๋อโธ่ วังเด้อ เอ็ด โอ้เอา อันนี้พี่น้องไงเอาหญ้ามันสิได้เย็นเนาะ อ่ามันจังเย็นว่าซั่น เออมันจังบ่ฮ้อนไก่จังแก่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องไงเนาะทางบ่าวจันก็ได้เดินทางมาฮอด บ้านโนนสันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเข้าไปถนนหนทาง บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโตทางยากขนาดว่าซั่นพี่น้อง อ่ะบ่าวจันก็เลยเนาะโทรหาทาง พ่อน้องตองพี่น้องเอ้ย กับน้องตองนี่แหละ เอารถไถเข้าไปส่งให้ได้บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลย พอน้องตองเพิ่นได้ไปยืมรถ ในบ้านนั่นแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บรรยากาศตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าพบเจอกันอยู่พี่ว่าซั่นอ้าพี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าให้พ่อน้องตองหายืมรถไถพี่น้องเอ้ย เข้าไปส่งแน่ว่าซั่นเนาะโอ้สบายดีน้องตอง อ้าโต ไปไปลักรถไถให้มานี่ <laughs> ว้าโดยทั้งนี้พี่น้องเอ้ย สีส้มสีส้มเนาะ ผัก
อ่าสบายดี
สบายดี โอ้ยไปเอารถไถให้นี่
ของไอ้ทอง
โอ้ พี่น้องเอ้ยอ๋ออ๋อจอดก่อนจอดก่อน อ้าโต โอ้ยปิดก่อนบ่ปิดก่อนบ่ บ่ปิดก็ได้บ่ <laughs> อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ สมาชิกคือหลายแท้นี่ หนึ่งสองสาม โต
สมาชิกหลาย
โทรหาไอเอบ่ได้เพิ่นเป็นหยังโทรศัพท์เพิ่น
เมื่อไหร่บ่ ยาสบายดีบ่จ้าเด้อ สบายดีไหม
สบายดีอยู่บักละ
สบายดีไหม
<laughs> อ่าโดยพี่น้องเอ้ยอ่าแกมาให้เพิ่นมื้อนี้แต่โทรหาเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นโทรศัพท์แล้ว
เดี๋ยวขึ้นก่อน
ตายบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ รถสิเอารถไปก็รถไปบ่ได้ว่า เนาะอ่าก็เลยให้พ่อน้องตองเพิ่นหารถ มาเกเข้าในเด้อว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย อ่าน้องๆกันบ่ไปนำกะยาเด้อ บ่ไปนำบ่ไปนำกันเบิดกูคนบ่ <laughs> มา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  โอ้ โดย อยู่พี่น้องไงเนาะ เอ้า ห้าสิบไพ่ไอ้เนาะจักกี่พ่อพ่อขอไก่เราเจ้าไปเบิ่งได้บ่
ยัง
ยังบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อ อ่าโธ่
เอาสิไอ้เพิ่นฉีดยา
โอ้ไปไปไปกรีด ไปฉีดยา
โดย
โอ้ โดยพี่น้องไงว้าวเต้างัว มันหุ่มมานึกว่ามันเอาเพื่องให้งัวกิน <laughs> บ่ โอ้รถนี่รถบ่จันคือสิไปบ่รอดเนาะ
บ่รอดดอก
เอ่อ
เปื้อนบ่จัน
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โหงัวกินแล้วพี่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยโอ้
ไล่นะ
โอ้ยไล่ไกลๆเออไล่อันนั้นนะ
เออ
ว่านี่
แม่ไล่ทั้งหลังพี่
งัวใส่ก่อนในทางนี้พี่น้องเอ้ยจักอยู่ทันฮอดอันไอ้เอซ้ำล็อกอันนี้เนาะ
แล้วก่อนเด้อเนาะ
เออกินข้าวแล้วบ่น้องตองมื้อนี้
โดยกินแหละ
กินกับอีหยังมื้อนี้
กินกับตำหุงกินตำหุงกับ
โอ้
นี่กับ
กินกับตำบักหุ่ง โอ้แซ่บแล้วตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ เพิ่นอยู่อยู่บ่ไอเอ
จังหวะเพื่อนเช้านี้เห็นเพิ่นมาอยู่ได
โอ้ โดยแต่เก่าเพิ่นสิมาขอสากโทรศัพท์นำ
เลย
พอน้องตองตลอดว่าซั่นเนาะ <laughs> เออสิได้ป้ารถว่าจันไว้นี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
ไปอยู่เดินเรื่องนั้นก็ได้
โดย
นี่นี่แวะหันมันเป็นเดินบักไง
อื
มันจังนี่
ม
วันนี้มัน
อย่าดอกเอาไว้นี่แหละ
เอาไว้นี่ก็ได้บ่เป็น
ได้ได้ได้เอาเอาไว้นี่แหละเฮาไปแป๊บเดียวเฮาก็ออกมาเนาะ อืมเบิดแล้วบ่น้องตอง เบิดแล้วเนาะ
โดย
อ่าโอเคโอเค อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยทางเนาะโหดขนาด เป้เพ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> ถ้ารถบ่จันมานี่แม่นเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ได้ให้อยู่นี่แล้วมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยเนาะอาศัยรถ อ่าพอน้องตองอ่าเพิ่นยืม คนในบ้านนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันสิ จ่าย ค่าน้ำมันน้ำมันให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม วังเด้อคาเด้อ โอ้โห คอยค่อยๆ โอ้
โอ้เกือบพลาด
ปาดโธ่เนาะลึกดีนี่พี่น้องไอ้ทางบ้านเจ้านี่ โอ้ย อ๊บอ่าเอา โอเค <laughs> วังเด้อน้องตองไงหลังลงเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย โหดขนาดทางเนาะ โย่ อ่าไผ่หญ้าพี่น้องเอ้ยอ่าซื้อ อ่าไผ่ ห้าสิบไผ่มื้อนี้เนาะให้ทาง ไอเอเพิ่นเอ่อ มามุงข้อไก่ให้มันแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดนๆมาเทื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันทางยากเนาะ บ่ได้ค่อยเข้ามาเรื่อย อ่าก็เฮ็ดให้เฮือนชานของเราก็ยังบ่สมบูรณ์ปานใด <laughs> การลำเลียงมันลำเลียงยากว่าซั่นเนาะ อ่าโธ่ <laughs> อ๊บ อ๋อโธ่ วังเด้อ เอ็ด โอ้โห <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย ไป เอ๊บ <laughs>
รถต่อจันบ่รอดเดียวเนี่ย
<laughs> บ่ได้บ่ได้เนาะต้องอาศัยรถ ไถอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> น้ำ อ๊บ เออ ไป เพื่อนน้องแต่เพิ่นเนาะ สวนอ้อยกะท่วมฮอดหัวพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปส้มกันอยู่เฮือนของ ไอ้เอผู้ใดพี่น้องเอ้ยอ่ะเพิ่นเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้ โทรหาก็บ่ติดพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นโทรศัพท์เรามันห่างแล้วบ่เนาะ <laughs> อ่า โอ้เย็บ คันรถแตกๆก็ยังคอนเล่คอนดำพี่น้องเอ้ย เนาะบ่กล้ามาเลยรถบ่จันพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่าวจันก็เดินทางมาฮอดจอดถึง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ้านสวนของไอเอเพิ่นว่าซั่น อ่ามากับมืดอื้อคือคือเก่าเอ็ดเนาะอ่าพอดีลมรถพอดีมันจงไว้กับพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางเนาะ <laughs> ไปเลยไปเลย อ่า ไปตรงไป โอ้ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศเย็นสดชื่นคือเก่ามื้อนี้เนาะอ่า
ขั้นนั้น ขั้นแล้ว บ่พอขั้น
อ่ากะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดจอดถึงมิดช่วยม้อยสว่างหูควักรถปิดรถไถเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย มากับพ่อกับข้อไก่แล้วรถเนาะสบายดีเด้อไอเด้อ สบายดีไอเอเนาะพี่น้องเอ้ยป้าเป็นยังไงข้อไก่พี่น้องเอ้ยเพิ่นข้างตะลงตะนางเรียบร้อย
โดย
โอ้ยังแต่ขันนั่นแหละบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นว่าอยากให้แยกอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป้าโต
ต้องเฮ็ดประตูทางนี้อีก
โดยโดย อ่าเพราะว่ามื้อนี้ทางบ่จันนั้นเอา หลังคามาให้มื้อนี้เอาเป็นไผ่หญ้าพี่น้องให้อ้ายมุงเนาะเด้อ โดยแล้วก็นี่ ซื้อตะนางมาเพิ่มให้อีกเนาะ
โดย
อ่าต้องให้อ้ายต้องได้ให้อ้ายอันเฮ็ดแบบใหม่อีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางแม่เพิ่นว่าอยากมันอยากห้อมเพิ่นว่าให้ ก็ออกไปรถ เนาะอยู่พี่อ้ายเนาะเดี๋ยวพี่เด้ออันเดี๋ยวเฮามาบอกอีกหน่อยนึง
นะสบายดีพอจัน
เดี๋ยวสบายดีอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
ทั้งนี้ก็ให้ออกมาฮอดพี่เพิ่นว่าเนาะให้บอนไก่แล่นดินนะแต่ว่ามุ้งนั่นมุ้งแต่ซำนี้ก็ได้ แต่ว่านั่นน่ะเฮ็ดให้ขังให้เพิ่นแล่นออกมานะเนาะได้อยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นปรับปรับใหม่อีกพี่น้องอีกนิดนึงเนาะ
อันนี้ตั้งเสาเลยก็ได้นี่สองเสานี่ปรับนี่กับผู้นี้มากกายมาเลยโดด
อืมเอาแบบนั่นก็ได้เนาะ
เอาแบบ
จักสิพ่ออยู่บ่อาจารย์ซื้อมาห้าสิบไผ
ผู้นี้เอาจันตัวนี้ขังไว้ด้วยตัวนี้เพื่อว่าเฮ็ดตัวตัวหลอกมันเลยนี่
<laughs> แอนเฮ็ดอีกรอบนึงให้เพิ่น
เฮ็ดอีกรอบนึงเอาตั้งสองเสาแห้งคักบาดดิ
อืม
ขี่ไก่ คว้าลงใส่ปลาโอ้ย
<laughs> มินโพโพเนาะ <laughs> บ่เอาเว้ยนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปหาเยี่ยมทั่วแล้วกำลังขึ้นใหม่
เพิ่นไปทางไหนเบิดแหละอันแม่น้องตู้เพิ่น
ไป ขวดมันรับจ้าง
อืมไปคนมันรับจ้างแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะบนบ่จันเอาเอ็มร้อยให้บ่จันไปเบิ่งดูฮะ
บัดนี้นะ
เพียบบักทั่ว
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย
ก็สิกิน
เอานี่ลงก่อนเอานี่ลงก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะโยนลงมุงนี่แหละ อ่าให้อ้ายมุงเบิ่งเด้ออ้ายเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าจัดการเบิ่ง <laughs> อ๋อโตพี่น้องเอ้ย
อย่างเงี้ยเนาะ
เอ่อเพราะว่าสาเหตุที่ว่าจันเอา อันนี้พี่น้องเอ้ยเอาหญ้ามันสิได้เย็นเนาะ อ่ามันจังเย็นว่าซั่น เออมันจังบ่ฮ้อนไก่จังแก่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยคือสิพออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยห้าสิบไผเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮามุงอันห่างๆเอาก็ได้เนาะ
กะไว้ว่าสามสิบนึงเลยสามใจ
อืม ลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็สิให้มันกว้างให้มันนั่นเลยนะ แต่เพิ่นให้ให้อ้ายอันคือคือออกอีกหน่อยนึงเนาะ สุดโลดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่อนไก่เด่นดินเด่นหัวว่าซั่นเนาะ <laughs> อ้าโต ฮ้อนๆฮ้อนๆมื้อนี้ อืม
ทางเข้ามาไว้เรามีแต่รถไถ
แม่นต้อง อาศัยรถไถ ให้พ่อน้องตองหายืมรถไถเพิ่นพี่น้องเอ้ย สั้นบ่ได้เนาะ อ่าเดือเดือ
ถ้ารถไถน้อยๆอันนั้นบักเก่าแห้งยังมาบ่ได้อยู่หั่น
อืม
ถ้าอย่างเดียว
เอ่อต้องเอา ยัน
บักสิบเอ็ดแห้งครึ่งบ่ได้ไง
สิบเอ็ดแห้งครึ่งเลย
โดย
โอ้ย
จังดอ
รถเที่ยวมา
โอ้ยเหลือบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อข้อไก่แล้วนี่
ไม่อย่างอีกนะ
มีแต่ อันนี้แมน
แผนของกูแล้วนี่เออบ่แม่นเนาะ
<laughs> ไฟโซลาร์เซลล์ใส่หนองปลาตัวนี้เพิ่นว่า อ่าเพิ่นว่ามันเห็นหนองปลาตัวนี้ยังบ่มี
เอาเอามาฮับนี่
แม่นเอาตัวนี้ลงก่อนเนาะ อืมแล้วอ้ายให้คั่นคั่นห้องเด้ออ้ายเด้อเพิ่นสิเฮ็ดเป็นไก่ไข่ชุดหนึงแล้วก็ไก่ไก่ล้านชุดหนึง อ่าทางแม่เพิ่นบอกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่า ไก่ไข่มันจึงจะได้กินไข่มันเพิ่นว่าเนาะ <laughs> อ่า อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งมีแต่ปัดกวาดให้มันสะองสะอาดแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เบิ่งก่อนเข้ามาเบิ่งก่อน
ว่างไหม
โอ้ใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเต็มใกล้เต็มนี่ก็ห้อย <laughs> อ่าพอซื้อมาให้เพิ่นอีกม้วนหนึงเนาะ มีแต่ว่าให้ อ้ายเพิ่นพึ่งออกไปพุ่นอีกหน่อยนึงสองลักทางนั้นก็ให้ให้ใกล้แบบว่าเพิ่นล่วงออกได้นะล่วงออกไปดินไปหยังแล้วก็ให้มานอนอยู่นี้เนาะ
เอาแคมหัวไปเลย
แม่น <laughs> อันนี้ก็พุ่นคือออกไปอีกเพิ่นว่าเนาะ อ่าบ่ได้คุ้งคุ้งหนองปลาพุ่นแหละเพิ่นว่า อ่า เจาะหูให้เพิ่นก็ได้ครับอ้ายบ่อยากกัน อ่าบ่อยากม้างก็เจาะมีครีมเนาะหนีบ ให้เพิ่นคอยให้เพิ่นออกทางนั้นอีกบอนบอนบอนดินเพิ่นตัวน่ะเนาะ อ่าอันนี้เป็นบ่อนนอนได้จังเฮ็ดคอนเฮ็ดหยังใส่ให้เพิ่นมาเลยเนาะบ่ยากดอก อ่าน้องมุงลงเบิ่งได้เด้อ <laughs> ไม้พอมีอยู่ไม้เนาะ
ได้อยู่เนาะ
อ่าหาตัดเอาไม้วิกไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเกียนให้มันงามๆนี่เด้อ <laughs> ข้อไก่ก็ให้มันงามๆนี่เด้อพี่น้อง
เออยังเขียน
<laughs> เอ่อเกียนไป
มุงหญ้ามาฮอดนี่แหละเขียน
แม่น เกียนหัวเกียนหางเพิ่น
ตัวนั้นก็
ลองเบิ่งก่อน
ข้างหลังมันก็ได้เอาไม้มาใส่
เนาะ อ่าพุ่นแหละมื้อนี้ซื้ออัน แนวสอนป่าเจ้ามาเบิ่งเนาะมาแต่ละเทื่อลืมผู้เทื่อ เอ่อลองไปสอนให้เบิ่งเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเอ่อปูปลาเพิ่นใหญ่ส่ำใดแหละต้องได้ใส่ไม้ก่อนเด้เนาะ อ่านี่สวิงสอนปลาเพิ่น <laughs> แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ก็ประกอบ ไอ้เพิ่นประกอบเป็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลองเบิ่ง นี่เป็นขนาดแบบ ย่อมเยา อ่าผู้ดีหุ่งยามค่ำยามคืนว่าซั่นพี่น้อง อ้าโธ่
เฮ็ดประตูทำ
เอ้าเพิ่นเฮ็ดเองเลยประตูพี่น้องเอ้ย ประตูห้องน้ำเด้เฮ็ดแล้ว
เห็นแล้ว
โอ้เอาเอาอัน
เฮ็ดจำซา
เอานี่ขังเอาเองเลยว่าซั่นเนาะ
มันมาน้อยมันมาเข้าไปใน
อืม โดยเป็นจังใดแล้วอันเพิ่นขังไม้ขังตอกเรียบร้อยแล้วบ่อ้าย เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะต้อมม่อมบาดนี่ อ้า <laughs> เอ่อคอนฟืนคอนไฟออกรูมออกไปนี่บัดนี้เนาะเป็นคอกอันน่ะคอกคอกรถคอกล่างเราเลยทางในผู้เต็มอื้อคืออยู่พี่น้องเลย มุงจูฟืนจูไฟเราเนาะ ห้องน้ำมันใช่ได้บ่อ้ายมาเบิ่งอยู่หั่น อ่าอัปเดตเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า นี่เนาะ อ่าเพิ่นเอา สังกะสีครอบเอาก่อน ว่ากันพี่น้องเอ้ย ฮึบ อ่า แทนแทนแทน พี่น้องเอ้ยเนาะป้ามีถังนงถังน้ำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโถน้ำอืมอาบแล้วลงพุ่นเลยน้ำนี่เนาะ บ่มีบ่มีข้างน้ำ
ค้างเจนั้นนี่เทพื้นไป
เออได้แล้วได้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใส่เรียบร้อยเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นอ่างเนาะ เอาเป็นทางไปเฮียงใกล้ๆก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าโยมหิวหิวมาคือเก่าน้ำเนาะ
หิวอะไร
หิวเอาพี่น้องเอ้ย ป้ามีแต่คำนั้นก็เฮ็ดคาพอแล้วอ่าทรายคาผู้ตรงน้ำคือว่าได้มันใกล้สิเบิดยามฝนเนี่ยเนาะ <laughs> อ่าเบิ่งอยู่หั่นใช้หมักทั่วเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เยียบตัว
อื
กำลังแตกดอกกำลังออกมากน้อยหลาย
ม โอ้โตยาวแท้นี่
รับประทาน
แม่นบ่นี่พี่น้องเอ้ยโอ้
มีแมงมาจอบอยู่ทั่วมาดีน
โต
เยี่ยว
<laughs> เฮ้ย
เม็ดหนึ่งเม็ดปลาย
เรื่องพอดีพอดีว่านึงพี่น้องเอ้ยเกินหมักทั่วกันเนาะ อุ้ย หมักทั่วมันพันได้อันนี้บ่จันบ่ซื้อมาให้คืออ้ายซื้อเอง
ซื้อน้ำมันนั่นแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ยเลยฮอตโชกฮอตแขนนึงข้างแน่
เม็ดหนึ่งไปเลย
ป้าเม็ด <laughs> หมากเม็ดหนึ่งได้พี่น้องกันบักทั่วแล้วโอ้คัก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 เนาะอันนี้
นี่มึงมากน้อยมันออกนี่จะในอีกที่ห้ามือนี่มึงก็
อืม โอ
ยาวค้ละแล้วนี่
เขียวงามคักขนาดเนาะเพิ่นเอาอันนั้นบ่
เอาอิ่มเลย
เอ็มร้อยซีด
กับวันนั้น
แป้งนัว
นัว
โอ้สูตรเพิ่นพี่น้องเอ็มร้อยกับแป้งนัว สีดหมากติดหมากลกเนาะ
แม่นละ
ว้าตัว
มากล้นเลย
<laughs> คักกะดีอันนี้พี่น้องเอ้ยซ้ำซ้ำนี่ก็ซ้ำสิกินแล้วเนาะ
แม่น เพิ่งกับผู้มัน
โดย
กระปุกหลาย
เอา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 อ่าเด้งเฮ็ดให้มันแล้วเด้ออ้ายเด้อเป็นนี่ได้คือ อ่าโทรหาคือสมอยคือบ่ติด
โทรศัพท์เทแล้ว
อ๋อโทรศัพท์เพแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ตากแบตบ่เข้ากลมันนะ
โอ
เรียบร้อยแล้วลอง้เบิ่งว่านี่
ใช้ใช้ใช้มะเขือบังโยปูปลาหน้าเหนียวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดแหละ
ใหญ่กว่า
อ่า
ซ้ำแขนตรงนี้มีตัวนี้
วางเหยียบมะขัวแล้วเด้อนี่เนาะ อ่าเราปลูกมะถั่วซ้ำซ้อนไปอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
กินค้างนั้นเบิดแล้วก็ พวกนี้ต่อเลย
อื ม
เอากดลงได้เลยล่ะ
อืมโธ่อันนี้ปลาเค็งเพิ่นตัวนี้ <laughs> เออพอดีแหละมื้อนี้เอาไฟโซลาร์เซลล์มาให้เพิ่นใต้อยู่นี่มื้อแลง อ่าดูมลงนี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ หุ่งอยู่บ่ไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้กลางค่ำกลางคืน หุ่งอยู่เนาะ
มันได้หุ่มกว่าหมู่ดอกร้อยเลย
อืม โดย อ้าผู้
มันบ่อยากขึ้นแล้ว
อ่าปลาเพิ่นนี่บ่ได้ให้หิวนะแต่เบิ่งเนาะ กินตลอดเลยแต่เบิ่งนี่ ใช้ลองตักอยู่พอลองตอง
เช้ามา
<laughs> มาก่อนบ่
จุ่มไว้ก่อนจุ่มไว้ก่อน
โอ้ย
อืม
มันจะตอกน้ำเช้ามันมา
บ่ทันทำบ่ทันดอกอันนี้ เนาะ ใส่ได้ผลอยู่บ่ อันตักปลาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เอาเลย
ออกก่อนเอาเรื่องของเดียวเดียวว่าที่
<laughs>
ให้มันตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆก่อน
อืมใช่ <laughs> ว่าตักไปพุ่นแหละตักไปเจพุ่นแหละว่า
เนาะ
ตักปลาก็บ่เป็นบ่ได้กินดอกโอ้มันมาลักบ่เป็นอย่างนี้
เออ เออ
มันได้กินมึง มันบ่ขึ้นซ้ำกูเกลือหลาย
มันอิ่มเลยเนาะ ปลาอิ่มเลยนี่นี่เขาต้องตักเขาอันไปเจพุ่น
ตักข้าวแจ่เนาะ
แม่น ลองมึงโยมปลาใหญ่เติบอยู่บ่ อ๋อผูกได้ตัวหนึงพี่น้องเลย
ตัวกลางโอ้ยตัวน้อยตัวน้อยมันสิอันนี้
อ่า ใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่อยู่
เอาเอาเอาไว้ให้อันไอ้เอเพิ่นตักขี้ปวกมาเลย
คันมึงคันมึงจะเห็นบ่องกูสิเอาให้เบิ่ง
อืม ผู้
ปลามันดีอยู่นี่
วังเด้อใส่อันใส่มือหันคักปัญญังได้อ
โอ้ยไปแล้วจัดตกตกไม่ตกไม่ตก
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ปลาเต็มเลยนี่
บ่แม่น
มีว่า
ฮึ
เบิ่งดูฮะเดี๋ยว
แล้วน่ากินเนาะ
ที่มีตัวนึง
เออ
นี่นี่
โอ้ตัวกันเด้อ
เดี๋ยวบ่
ว่าตะมีตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวบ่เป็นหยังเพิ่นอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันหลายหลายปลาอยู่นี่พูดพูด
แม่น เดี๋ยวจัง
ปลาพูดปลาโต
จ้าได้มา
บ่ได้แล้วเบาจันเลย
<laughs> เออเพิ่นเข้านั่นเข้าส้นเลยเนาะ
อิ่มแล้วมันเข้าโซน
โอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้นกล้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยปลูกโอ้ถอนเนี่ยเด้อเนาะ อ่ากำลังกำลัง ถอนแล้วพี่น้องเอ้ย เอ่อปลูกหยังก็งามเนาะดินเพิ่นนี่
อ่ามันละลายเนาะ ชวนระเบิดมันไปฮะ
คักพี่น้องเอ้ย อ้าโต
ดีได้ละตัวนึงเลยฮะ
อ๋อตัวใหญ่ โอ้นี่ใหญ่แท้นี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่แล้ว โอ้โห
โอ
โอนตูนอยู่โหด้
โตเนาะไวดีนี่พี่น้องเอ้ย
อ่าโอ้
คือปลาดุกนาเนาะมัน
เลยแว่นละ
มันมันแบบตัวเดืองๆนะพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้เกลือหัวอาหารจักดีเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ข้าวอีกน้ำกับพี่น้องเอ้ย เอออ้ายเพิ่นถือว่าบัวระวัดได้ดีเนาะ
ข้าไม่เนี่ย
อ่าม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 าสพี่น้องเอ้ยเข้าห่มเข้าเงาก่อน อ้าโตเนาะผักหญ้าหาหุ่นเพิ่นก็กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เอ่อปลูกหมักถั่วเด้อเนาะพอได้ไปขายพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อปลูกหลายๆเนาะหมักถั่วนี่ เอ่อคนมักซื้อเด้เนาะ
บักทั่วมา
อื ม เอ่อเอ้ยจอยเพิ่นไปใส่ก่ออ้าย
ไปก้นมันรับจ้าง
อืมพอได้ ซื้อปลาเหล็กเพลงนัวเนาะแม่นแหละพี่น้องเอ้ย พากันอยู่ซื่อๆเด้อเนาะ อ่าอิหยังเฮ็ดได้ก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทาง ไอ เอ เพิ่น ประกอบ ไฟโซลาร์เซลล์เรียบร้อยบาดนี้เนาะอ่าอีกหนองปลาอีกหนองหนึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าหาแนวหอยไว้จับเจือเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยยังไม่สิได้ดูมลงนี่บาดนี้เนาะ ใหญ่อยู่บ่อ้ายตัวปลาเค็งกะ อืม โดยโดย พี่ เนาะบ้วนบุเบียบุเบียอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เอาเดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะผู้แหละตกแรงตกควายผู้แหละ อ่าจังตึกเบิ่ง เลี้ยงเบิ่งเนาะพอได้ กินได้ใช้ในครอบในครัวพอได้บ่ได้ไปหาซื้อพี่น้องเอ้ย อ่าแบบพอเพียงพอเพียง อืม ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยมาฮอดจอดถึง ใส่รถแตกๆมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกะพอดีทางเมวันสุริเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นผากน้ำจิตน้ำใจมาให้ทางพ่อน้องตองเพิ่นแต่ดนเลยแหละบ่จันก็ยังบ่ได้เห็นพ่อน้องตองเลยเนาะ
โดย
โดยจำนวน สองแสน กีบเด้อไอ้เด้อเนาะอ่ะไว้ซื้ออยู่ซื้อกินอ่าในครอบในครัวเนาะต
โดัย
วนี้ค่าน้ำมันเด้อ <laughs> จ้างรถค่าไปยืมรถเพิ่นพี่น้องเอ้ยเติมน้ำมันให้เพิ่นนี่เด้อเนาะ
โดย โดยแม่น
โดยอ้าวพี่น้องเอ้ยเป็น สามแสน เนาะ
โดย
อ่าเงินของแม่วันสุริเพชรเพิ่นเด้อเนาะโดย
สาธุเด้อแม่ก็ดีขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีเด้อนอนดับให้จะได้เงินหมื่นตื่นมาได้เงินแสนแบนมือมาได้แก้วมณีโคตรปากโคตรมีคนอีดูคูหน้าเด้อกินบ่อยบกจกหอยลงได้
<laughs> โดย
บ่ให้บกเป็นหาบ่ให้ขาดเป็นวังเด้อสาธุให้อีพ่ออีแม่เป็นมหาเศรษฐีมีมังเด้อ
โดยสาธุ
คือเบาจันก็ดีคือกันและขอให้เป็นเศรษฐีมีมังเด้อเฮ็ดหยังก็ขอให้ดุให้เรื่องตลอดปีตลอดชาติเด้อสา
โดยพี่น้องสาธุเนาะ
เด้อ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
โดย
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่คุมื้อนี่
ฉีดยาบ่จันนะ
รับจ้างฉีดยา
โดย
ป้าเต้าพี่น้องเอ้ย มันก็ปลองจองจ้อยบ่แล้วอันนี้เนาะพี่น้องเนาะฉีดแต่ยา
จำเป็นแล้วบ่จันเลย
เออเพิ่นให้อันเป็นนี่ได้อันนี้มันงานดีอยู่บ่ตัวนี้
งานดีมันเป็นงานเสี่ยงเด้งานดีอยู่ได้
เงินดีบ่ แต่ว่า
ได้หนึ่งหกสิบห้าพันเดี๋ยวนี้
อืม ไร่หนึ่งหกสิบห้าพันกับประมาณร้อยหนึ่งเนาะ
โดย
ร้อยบาท
ร้อยบาท
ประมาณร้อยบาทพี่น้องเอ้ย โอ้โดยโดยเอาเอาเอาสู้ๆเนาะ
ก็ไป โดย
ดีกว่าบ่มีเวียกเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ระมัดระวังเอาแหละปิดหมูกปิดจมูกปิด
โดย
ดังเอาเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเมื่อก่อนเด้อสบายดีเปิ้ปะก่อนได้พี่น้องเอ้ย
สบาย
โดยเนาะสบายดีสบายดีเดี๋ยวก็ให้พ่อน้องตองเพิ่นนี่แล้วครับออกส่งพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อป้าเพิ่นบ่ได้เด้ <laughs> เราบ่ครับเมื่อส่งนี่ก็ออกบ่ได้เด้นี่ <laughs> พี่ทางนี่ก็เพิ่นมาปุ๊บแล้วเพิ่นก็ใส่ปั๊บรถได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะป้าเอ่อสินิ่นแบบโล่งๆพี่น้องเอ้ยคอกไก่แล้วนี่เนาะบ่ต้องให้หกเอาแบบลมพัดทะลุทะลวงเลยเนาะอ่ามีแต่ว่าบัดเฮ็ดแล้วแล้วก็มัดคอนให้เพิ่นนอนเนาะเอาหั่งให้เพิ่นเฮ็ดเอาหั่งเกาะตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยห้อยตามอันนี้ก็ได้บ่ได้เนาะอ่ากระถังอ่าคูแข้งหม้อแหกแต่กระโปะที่มันบ่ได้ใส่มาห้อยใส่ตามนี่ให้เพิ่นไข่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเออลองจัดเบิ่งเด้อไอ้เด้อเนาะลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs> อ่านี่ก็คือสิเหลืออยู่ดอกเนาะเพราะว่าซื้อมาตั้งห้าสิบไผ่พี่น้องเอ้ยก็ยืดๆนิดนึงก็ได้เพราะว่าหญ้ามันยาวเนาะอ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งโอเคเดี๋ยวจะมาติดตามอีกน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าข้อไก่ของไอเอสิออกเป็นรูปร่างหน้าตาแบบใด <laughs> เพิ่นเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ยบอกให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นขังขังได้เด้อเอ่อเอาตัดเอาอะไรจังมาขังเนาะอ่าขังอยู่นี่เป็นไก่สองสองสายพันธุ์ไก่ไข่กับไก่ล้านเนาะอ่าแม่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามือป้าก็ได้ไอ้เอ้ยบัดนี้เนาะโดยสบายดีเด้อไอ้เด้อ
เด้อขอบคุณขอบคุณเด้อแม่บ้านสินเพชร
โดย
มาซื้อหญ้าซื้อไฟโซลาร์เซลล์ให้ขอให้เม็ดเม็ดอายุมั่นคนยืนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อบ่าวจันนำเด้
อืม โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
<laughs> มื้อหน้าสิมาใหม่เนาะอ่าลองเบิ่งลองเบิ่งซะพี่น้องเอ้ยบาดนี้คือสิพอสิเดืออยู่มันเดือก็อ่าใช้เป็นประโยชน์เด้อนี่เด้ออ่าตั้งสิบเมตรผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาอ่า เจ็ดแสน พี่น้องเอ้ยป้าซื้อกะแพงซ้ำเนาะ <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่ก็ก็ออกมาคือกันออกมาสองลักอ่าบอลบอลดินเพิ่นทางนี้เนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นแล่นออกมาดินบอลเฮาเกลือเฮาหยังอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะเอากะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันขอตัวล่ำลาซะก่อนพ้อกับบ่าวจันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามารับมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่วันสุริเพชรเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นเลรมิตเนาะดินดอนตอนหญ้าแห่งนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอารุ่นกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าสิมีอีกหนึ่งครอบครัวเพิ่นสิเอามาอยู่นำเป็นหมู่ของไอ้เอนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าทางแม่วันสุริเพชรคือกันเนาะครอบครัวไอ้หมู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ว่าจันทร์สินัดทางเจ้าของที่เพิ่นเนาะมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจุดใดเจใดเนาะแต่ว่าจุดโตต่อจากไอเอนี่เห็นไอเอว่ามีคนซื้อแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางหลังเพิ่นสิได้บ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งอีกก่อนถ้ามันมันบ่มีอีหลีก็ถ้าถัดไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ไก่เดียวเพราะปานใด
<laughs> โดยโดยเอาจังว่ากันอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวจันไปแล้วเนาะสบายดี